สวัสดีครับ
สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง ATHCHANNEL ครับผมอ่ะมาถึงนะครับ React น่าจะเป็นซีรีส์เรื่องใหม่ที่กำลังจะมาถึงนะครับของทางค่าย rookie เองเลย
ลูกี้
อ่ะรอระหว่างที่เรารอกันรุ่นพี่ก็รอกันไปต่อนะครับผมเรามีเรื่องมาใหม่มาแทรกนะครับ ชื่อเรื่องว่าครั้งหนึ่งที่รักหรือ The Best Story ก็นำแสดงโดยหยิ่นวอร์อีกแล้ว ซึ่งอ่ะดูแน่นอนเรื่องนี้เพราะเราอยากดูการแสดงของสองคน
ครั้งหนึ่งที่รักจะพูดถึงอดีตเหรอ
อ่ะเขามีเรื่องย่อเขาบอกว่าจะทำอย่างไรเมื่อรู้สึกชอบรู้สึกรักแต่ไม่กล้าบอกรักเป็นเรื่องราวของเด็กมัธยมอ่ะ
อืมการแอบรัก
การแอบรักในช่วงวัยมัธยมของแบบเด็กมปลาย high school อะไรอย่างเงี้ย
โอ้ยนี่มันคือชีวิตฉันเหมือนกันนะตอนใหม่ๆยังเป็นแบบ
ชีวิตของทุกคนชีวิตของทุกคนไม่ได้ชีวิตของเธอ
<laughs> ไม่ตอนที่เธอยังไม่มีประสบการณ์อะไรมากอะเธอก็ไม่กล้าที่จะบอกความรู้สึกใช่ป่ะ
มีประสบการณ์ด้านไหน
เออความรักไงก็คือเราแอบชอบเขาข้างเดียวอะไรอย่างเงี้ยตอนนั้นยังไม่กล้าโอ
เออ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 เอ้อเออทีนี้เขาบอกว่าเรื่องมันคือวอเนี่ยก็คือชื่อว่าน้องเบสในเรื่องนะเขาบอกว่าเป็นหนุ่มสุดเห่ยที่ไม่ว่าทำอะไรก็ตามเนี่ยก็คือแบบเห่ยไปซะหมดเลย
อืม
ซึ่งตรงข้ามกับชื่อตัวเองโดยสิ้นเชิงเพราะเขาชื่อว่าเบสไงคือเบสมันคือ the best ใช่ป่ะล่ะทีนี้แต่เขาก็ได้ไปตกหลุมรักคนคนหนึ่งชื่อว่าดิว
อ๋อ
ดิวเนี่ยไปแอบชอบเขาดิวก็คือน้องหยิ่นนั่นเองเสร็จแล้วเนี่ยเขาบอกว่าก็เป็นเพื่อนสุดหล่อของแบบของโรงเรียน
ก็คือตัวป๊อปตัวท็อปเลยอ่ะเออ
ตัวท็อปของโรงเรียนอะไรแบบนี้แหละเสร็จแล้วเนี่ยก็คือว่าไปวานเพื่อนสองคนที่เป็นเพื่อนของตัวเองเนาะช่วยในการให้แบบว่าเขาได้เจอกันหรือเขาได้แบบมีความหวังกับความ
ช่วยไป set up ให้หน่อย
รักครั้งนี้ช่วย set up ให้หน่อยนะเพื่อนของเราคือชื่อก็คือน้องปรัดอิทธิชัยนะครับผมแล้วก็น้องวินเล่นก็คือเขาเล่นเป็นบทของชื่อไบรท์กับเรย์
เออ อ่า
ทีนี้ก็คือสองคนก็จะมาช่วยเพื่อนนี่ก็ต้องหาทางว่าช่วยเพื่อนว่าทำยังไงดีให้เขาสองคนได้มาเจอกันตกหลุมรักกันอะไรแบบนี้โดยที่ไม่มีตัวเขาเองก็ไม่ได้มีโอกาสได้บอกความรู้สึกจริงๆออกไปนะคือแต่
ตกหลุมรัก กัน แปลว่าทุกคนจะใส่ชุดมัธยมเหรอ
ใช่
แล้วมันต้องน่ารักกุ๊กกิ๊กอะไรอย่างเงี้ย
ทีนี้เขาบอกแต่เหมือนโชคจะเข้าข้างให้เนี่ยเบสเนี่ยแบบตกหลุมกระไดพลอยโจรไปเจอเดฟกับต้าเดฟกับต้านี่จะเป็นเพื่อนของทางยินเขา
อ๋อ
เดฟกับต้าแสดงโดยน้องบอลกับน้องบีเวอร์
อืม
จริงๆก็คือกลุ่มแก๊งใน End of Love นั่นแหละ
เพื่อนเขาเพื่อนเราเออ
จะแบ่งแก๊งแบ่งเป็นเพื่อนเขาเพื่อนเราอะไรอย่างนี้นี่สรุปเขาก็คือต้องตกกระไดพลอยโจรไปอยู่ชมรมดนตรีว่ะ ไปเล่นดนตรี
อ๋อแต่นางก็มีประสบการณ์ความสามารถทางด้านนี้อยู่แล้ว
ถูกใช่แต่ไม่รู้ว่าตัวละครเบสมีประสบการณ์ทางด้านดนตรีหรือเปล่านะแต่คือตัวเขาเล่นดนตรีได้อยู่แล้วทีนี้ก็เลยตกกระไดพลอยโจรไปอยู่ในชมรมดนตรีแล้วก็เกิดความแอบรักแอบวุ่นสลับรักจนเป็นความรักเริ่มต้นก็ต้องมาดูกันต่อว่าความรักมันจะเป็นยังไงก็เรื่องนี้จะถ่ายทาง
อืม
LINE TV นะวันที่9กรกฎาคมนี้แล้ว
อ่ะเร็วๆนี้
ใช่เริ่มวันศุกร์
อืม
4 ทุ่ม ก็ชื่อว่าครั้งหนึ่งที่เคยรัก The Best Story นะครับก็เร็วๆนี้ก็เดี๋ยวเราจะพักเบรกของเราไป2อาทิตย์เลยเนี่ยคือก็เนี่ยพอดีกับซีรีส์เรื่องนี้พอดี่
ใช
อ่ะโอเคงั้นเดี๋ยวไปดู teaser กันก่อนว่าเป็นยังไง เรื่องเหมือนย้อนไปในอดีตด้วยนะจ๊ะ
แต่ละซาเปา ฟังคาสเซ็ตอ่ะ
โซนี่บอกอะจ้ะ
วอล์กแมน
เพิ่งรู้ว่าการแอบชอบใครสักคน มันทำให้เรารู้สึกดีมากๆเลยนะ เราว่าบางทีมันอาจจะมากกว่าคำว่าชอบแล้วก็ได้
ดิว
ถ้ามึงอยากรู้อะว่าไอดิวมันชอบเฟิร์นไหมอะมึงก็ไปบอกชอบไอดิวเลยดิ
และฉันเป็นคนที่ประทับใจเธอ
เฟิร์นมีเรื่องจะต้องบอก
เสียงเขาร้องด้วยอ่ะ
ใช่เสียงวอ
ไม่กล้าที่จะพูดไป
เอ้า มึงทำแบบนั้นเพื่ออะไรวะ
ได้แต่ยิ้มให้เธอเบาๆอยู่ในมุมที่เธอไม่สนใจ
เราเป็นเพื่อนกันไง
มองดูเธอไกลๆอย่างนี้
We just friend
ต่อไป มองเธอข้างเดียว
เป็นนักร้องนำเลยอ่ะ
ก็พอแล้วไม่
อีกไม่กี่วันเราก็จบแล้วอะหรือว่ามึงจะปล่อยให้มันไปอยู่ที่อื่น แล้วมึงไม่มีโอกาสบอกมันอีกเลยนะเว้ย
เธออยู่ตอนนี้ก็ถือเป็นโชคชะตาดีๆที่คนอย่างฉันได้เกิดมาพบกับเธอ
เหมือนแชร์หูฟังกันนะ
เออบรรยากาศของพวกเรา
จริงๆแบบนี้มันก็คลาสสิกดูนะ
ใช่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 คลาสสิกเลยแหละแล้วมันคือแบบย้อนเวลากลับไปอ่ะคือช่วงที่ Sony Walkman ช่วงที่เพลงมุมกำลังดังอ่ะมันคือแบบโหกี่ปีวะเนี่ยน่าจะ20 ปีได้อ่ะเออ
ไม่อยากนับ
น่าจะสักปี2000อ่ะช่วงนั้นแหละ
ความจริง
เออมันเป็นช่วงเวลาแห่งความที่เดี๋ยวนี้คนชอบกลับไปเล่นเวลาในช่วงนั้นเนาะ
เอาจริงๆนะพอให้ feel แบบนี้มันเหมือนแฟนฉันนะตอนนั้นที่ดังเปรี้ยงป้างมาว่ามันทำให้คนดูได้ย้อนกลับไปถึงวัยเด็กได้ถึงอดีต
ปี8 90อะไรเงี้ย80 90อะไรเงี้ยอันนี้ก็เลยแต่คือตอนนั้นมันคือช่วงนั้นมันที่ on มันคือมันปี2000เนาะก็พาเราย้อนไป20 ปีอันนี้ตอนปี2020ก็จะพาเราย้อนกลับไป20 ปีอีกแล้วอะไรเงี้ยนี่บรรยากาศน่ารักไม่ที่ฟังแล้วแบบ <laughs> หยิ่นก็ซึ้งขึ้นมาเฉย
คือมันเหมือนเป็นเพลงความหมายที่ดีมากแต่ภาพที่มันให้ดูว่ามันเหมือนกับความรักมันไม่ง่ายไงมันเหมือนมีอุปสรรคมันมีความรู้สึกที่มันสับสนมีคนนู้นคนนี้เข้ามา involve อ่ะ
อา teaser ไม่ได้บอกอะไรเยอะหรอกมันมีการร้องไห้น้ำตาแต่ครับไม่น่าจะมีกี่ตอนแต่ดูทรงเหมือนจะเป็นซีรีส์สั้นไม่น่าจะเป็นซีรีส์ยาว
น่าจะไม่ถึง10 ถึง 12ตอน
ไม่น่าถึงครับว่าอาจจะมากสุดอาจจะ6ตอนหรืออะไรเงี้ย4 ถึง 6ตอนแต่ว่าไม่เยอะครับว่าได้ประมาณนี้เพราะว่าดูเรื่องเหมือนกับน่าจะมีความดู teaser แต่มาค่อนข้างจะมีฟุตในการเล่าเร็วบางอย่างเหมือนกับไม่ได้น่าจะมีแบบลากยาวอะไร
เส้นเรื่องอาจจะไม่ได้ซับซ้อนมาก
แต่ก็ได้เห็นน้ำตาของยินเห็นน้ำตาของวอลคือแบบคือสองคนนี้เวลาร้องไห้ที่ไรตอนดู End of Love คือแบบโอ๊ยจะตายให้ได้
คือสองคนเนี้ยเอาจริงๆนะถ้าให้ไปเล่น romantic comedy เราคงไม่อิน
ไม่อินถูก
แต่ถ้าแบบดราม่าหน่อยๆอ่ะโอ้โหฉันว่ามันใช่เลยอ่ะ
ใช่เขาเหมาะกับดราม่าแล้วการที่วอขึ้นไปร้องเพลงอะไรแบบนี้แล้วแค่เสียงเขาเล่าอ่ะเสียงที่เขาเล่าตอน teaser ว่าแบบเราไม่รู้หรอกนะความรักจะเป็นอะไรคือความที่เขาเล่าเรานึกถึงความของวออ่ะคือวอก็จะมีความที่เหมือนกับเขาเป็นเด็กที่ค่อนข้างจะปรัชญาหน่อยๆมีอะไรแบบนี้ที่มันแบบว่า
อืม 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 จะเข้าใจอะไรที่มันลึกซึ้งอืม
ใช่ใช่ใช่แล้วมันรู้สึกว่ามันเหมาะกับเขามากที่เหมือนกับจะพูดเรื่องความรักออกมาให้คนเชื่อได้ว่าความรู้สึกของความรักเป็นแบบนี้ในใจฉันเป็นแบบนี้
ใช่ มันคือนิยามของตัวเขาเขารู้สึกยังไงเออ
เพราะว่าตรงนี้มันเป็นเสน่ห์ของตัวละครสองตัวทั้งตัววอลแล้วก็ตัวหยิ่นครับว่าน่าสนใจ
แต่จะเห็น character ค่อนข้างชัดนะวอลเนี่ยในเรื่องอ่ะจะเป็นคนแบบมีทักษะทางดนตรีส่วนหยิ่นอ่ะก็จะเป็นคนแบบชอบถ่ายภาพเก็บความทรงจำความรู้สึกผ่านกล้อง
เขาเป็นคนเหยเนาะเพราะว่าจริงๆสมัยนั้นใน20 ปีที่แล้ว
อืม
คนที่เล่นดนตรีได้ไม่เหยนะ
ใช่
ต้องเป็นตัวท็อปอะ
ใช่คือถามพี่เนี่ยการที่เราจะได้ไปยืนบนเวทีได้เนี่ยหนึ่งต้องเป็นที่ยอมรับมีความสามารถแล้วมีการกล้าแสดงออกนะ
หรือมันคือการจับพลัดจับผลูค่อยไปยืนทีหลังไม่แน่
ที่เธอบอกงานตอนที่อ่าน synopsis ว่าจริงๆแล้วอะตอนก่อนหน้านี้เขาอาจจะเป็นอีกคนนึงแต่พอเขาได้มีโอกาสไปรู้จักเพื่อนใหม่มีโอกาสเข้ามาให้ได้พิสูจน์ตัวเองได้ทำอะไรที่ตัวเองอยากจะทำและทำออกมาได้ดี
การไปร้องนำบนเวทีมันตัวท็อปแล้วอ่ะ <laughs> มันไม่ใช่แบบมันไม่ใช่ตัวเล็กแต่อาจจะแบบว่าตอนแรกจะไม่กล้าคือไม่กล้าที่จะก้าวออกมาจาก
อืม ใช่ อืม
comfort zone ตัวเองแล้วก็อยู่ในแบบเดิมๆแบบเป็นตัวเคยๆแบบนั้นจนถึงมีเพื่อนดึงขึ้นมาอะไรเงี้ย
อืม
เพราะว่าความรักอะเนาะมันลมแบบเรานึกถึงพวกหนังสมัยก่อนที่บอกว่าเพราะความรักทำให้ฉันกล้าที่ทำอะไรบางอย่างแล้วก็เปลี่ยนแปลง
อืม มันเหมือนเป็นแรงผลักดันให้เราเปลี่ยนแปลงเรากล้าที่จะทำอะไรที่เราไม่เคยทำ
ใช่ใช่ใช่เพราะความรักมันคือทุกอย่างจริงคือสำหรับเด็กๆมัธยมรู้สึกว่าความรักมันเป็นตัว drive เราบางอย่างเหมือนกันนะถ้ามีความรักในวัยเรียนนะเขาบอกว่าความเวลาเรารักอะไรในวัยเรียนหรือมีความรักตอนช่วงม.ปลายหรือมหาลัยอ่ะมันจะเป็นตัวบางอย่างที่จะ
อืม
drive เราไปสู่จุดที่เราไม่เคยทำมาก่อนอะไรเงี้ย
คือถ้าใช้มันถูกจุดอ่ะมันก็เป็นประโยชน์เนาะแล้วก็เป็นแรงผลักดันแต่ถ้าเกิดความรักมันไม่สมหวัง
อุ้ยสมหวังเธอ
ไม่รู้ก็เห็นมีเศร้าๆอ่ะแล้วก็เหมือนมีคนยืนแอบมองดูกันยังไงอยู่โอ
ก็เป็นเรื่องปกติเขาอาจจะเศร้าเพ้ราะว่าเขาไปเผลอรักแล้วเขากำลังมีแฟนอะไรอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยเนี่ย
แล้วก็ไม่รู้ว่าเพราะฉันอยากเป็นเพื่อนเธอหรือว่าฉันเห็นเธอฉันก็เลยปฏิเสธเธอว่าฉันเป็นเพื่อนเธอโอ๊ย
หรือว่าเขามีแฟนอยู่แล้ววะแล้วสุดท้ายเขาก็แบบค่อยมารู้สึกตกหลุมรักคนนี้ผู้หญิงก็เลยจับได้แล้วก็แบบว่างั้นก็เลิกกันเถอะหรือผู้หญิงก็รู้สึกว่า
แล้วเราเป็นเพื่อนกันเถอะ
หรือผู้หญิงก็รู้สึกว่าโอเคมันอาจจะไปต่อไม่อยู่แล้วผู้หญิงก็เลยบอกเลิกกันเถอะอันนี้ก็รู้สึกว่าตกลงฉันต้องชอบใครกันแน่หรือว่าตัวเขาเป็นคนที่โลเลก่อนหรือเว้ยหลายอย่างมากมันพล็อตเยอะมากไม่รู้ว่าพล็อตแบบไหน
ไม่ชัดเจนว่าเราเป็นเพื่อนกัน เออ ไม่รู้อ่ะ ความเป็นไปได้เยอะมากตอนเนี้ย
เป็นไปได้เยอะมากบอกไม่ได้ ต้องไปรอดูกันอ่ะ
ครับ
9 กรกฎาคมครับรอดูกันน่าจะ reaction ได้นะครับเดี๋ยวไปขออนุญาตทาง rookie ก่อนแต่คิดว่าน่าจะได้นะครับโอเคก็ถ้า
ใช่
reaction ได้ไม่พลาดแน่นอนเรื่องนี้จะเจอกันแน่นอนครับ
อืมน่าดู
อุ้ยน่าจะเป็นแบบธีมเดือนหน้าจะเป็นธีมแบบหนังสือรุ่นเนาะ
ก็เป็นเวอร์ชั่นแบบย้อนวัยมัธย
แบบทั้งสองเรื่องอ่ะอีกเรื่องนี้กับอีกเรื่องนึงก็คือจะมีความเป็นแบบย้อนวัยทั้งคู่
ม อืม อดีตนิดนึงอืม
อ่ะมาใกล้ๆกันเลยถือว่าเป็นช่วงย้อนวัยช่วงกลับไปเรโทรมา
Time Machine
Time Machine
อืม
ATHCHANNEL X Time Machine
<laughs> เป็น season ของ Time Machine กลับไปย้อนอดีต
ย้อนอดีต โอเคครับขอบคุณทุกคนที่มาติดตามกันรอติดตามกันนะครับเรื่องนี้น่าสนใจมากกับทาง
ครับ
Rookie Thailand ไม่รู้ว่าจะ เข้มข้นแค่ไหนพูดอย่างนี้ดีกว่าต้องรอติดตามกับวันที่ 9 กรกฎาคมเวลา 4 ทุ่มทาง LINE TV นะครับแล้วก็ติดตามช่องเราไปด้วยช่องเราน่าจะมา
ครับ
reaction แน่นอนครับขอบคุณที่มาติดตามกันฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ไปด้วยแล้วก็ติดตามที่4ช่องทาง YouTube Instagram Twitter แล้วก็ Facebook เจอกันนะครับเมื่อซีรีส์มาวันนี้ไปก่อนนะครับบ๊ายบายขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามกันนะครับกับช่อง
ดีต้า
ATHCHANNEL นะครับผมถ้าอยากเป็นกำลังใจให้พวกเรานะครับก็ฝากกด subscribe ให้ด้วยนะครับผมเพราะรู้ไหมครับว่าตอนนี้จริงๆแล้วเนี่ย 90% ของคนดูเนี่ยยังไม่ได้ subscribe ให้พวกเราเลยช่วย subscribe ให้พวกเรานิดนึงนะครับเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับเพื่อให้เรามีกำลังใจในการทำงานต่อไปนะครับผมแล้วก็ถ้าใครชื่นชอบติดตามได้4ช่องทางนะ YouTube Instagram Twitter และก็ Facebook ครับหรือจะดูคลิปอื่นๆต่อไปข้างล่างนี้ก็ได้นะครับผมขอบคุณที่เข้ามาติดตามกันอีกครั้งวันนี้ไปก่อนนะครับ
Facebook ครับ